วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับเจ้าตัวนิสสันนาวาร่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับคอปเตอร์นิสสัน JMC นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับเจ้าตัวนิสสันนาวาร่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น E นะครับ เป็นกระบะ สี่ ประตูยกสูงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปดูว่าเราเนี่ยแต่งอะไรให้ลูกค้ากันบ้างครับผม เดี๋ยวอันดับแรกเนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักกับเจ้าตัวนิสสันนาวาร่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ก่อนนะครับ มาดูกระจังด้านหน้าครับ กระจังด้านหน้าตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น interlock นะครับ ถูกออกแบบมาให้เหมือนกับรถอเมริกันนะครับ ลองดูนะครับว่าคุณผู้ชมลองดูนะครับ กระจังด้านหน้าเนี่ยจะมีช่องระบายอากาศที่มันใหญ่มาก ข้อดีของเขาก็คือช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ตั้งแต่แผงคอนเดนเซอร์แผงแอร์ขึ้นไปนะครับทำให้เครื่องยนต์เนี่ยไม่ทำงานหนัก ด้านข้างเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบ Quad แอล อี ดี นะครับ คุณสมบัติของไฟ Quad แอล อี ดี เนี่ยช่วยให้คุณลูกค้าเนี่ยส่องสว่างได้เยอะขึ้น คือพูดง่ายๆไกลขึ้น ไม่มีแสงสะท้อน คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของเขาครับผมเพิ่มแสงสว่างได้เพิ่มอีก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจุดต่อไปนะครับฝากระโปรงนะครับที่ออกแบบมาใหม่นะครับถ้าคุณลูกค้าเนี่ยลองสังเกตดูนะครับตัวเก่าเนี่ยเขาจะมี curve ด้านข้างสองข้าง ตัวนี้เขาตัดออกไปแล้วนะครับทำให้มันดูดีไซน์ใหม่ขึ้นดูหรูหราขึ้น พร้อมกับสัญลักษณ์ของโลโก้นาวาร่าตัวนี้นะครับเพิ่มความหรูหราเพิ่มมิติของกระจังหน้า มาดูอีกจุดหนึ่งนะครับผมคุณลูกค้าจุดเนี้ยที่ทางเราเนี่ยนิสสัน JMC นะครับตกแต่งไปลูกค้าคันนี้คุณลูกค้าต้องการสไตล์แบบเป็นออฟโรดนะครับผมเป็นกึ่งออฟโรดคันนี้ถูกติดตั้งไว้ด้วยล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วเป็นลายดอกไม้นะครับคาดด้วยยางของยางมอนสเตอร์นะครับถ้าคุณลูกค้าที่แต่งออฟโรดเนี่ยจะรู้จักของยางยี่ห้อมอนสเตอร์อยู่แล้วครับว่ามันศักยภาพในการเกาะถนนหรือการตะกุยเนี่ยมันดีแค่ไหนด้านข้างนะครับกับสติกเกอร์ที่เราออกแบบให้คุณลูกค้านะครับ ลายที่คุณลูกค้าต้องการเนี่ยจะเป็นลายอื่นก็ได้นะครับแต่คุณลูกค้าท่านนี้เขาต้องการลายที่ออกแบบมาดูไม่ฉูดฉาดเกินไปสติกเกอร์คันนี้ครับทางทีมงานเราก็เป็นคนออกแบบให้ลูกค้านะครับก็จะคาดด้วยไบลิสซึ่งเป็นบริษัทของเราเองนะครับสติกเกอร์ by เอลิสเนี่ยคุณลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้นะครับจะเป็นชื่อใครก็ได้นะครับซึ่งเราสามารถทำให้คุณลูกค้าได้นะครับอยู่ที่คุณลูกค้าจะชอบแบบไหนแค่นั้นเองโอเคครับอีกหนึ่งจุดที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูด้านท้ายกันครับผมด้านท้ายของนิสสันนาวาร่าตัวใหม่คันนี้เนี่ยถูกออกแบบกันชนท้ายมาใหม่นะครับถ้าคุณผู้ชมลองสังเกตตัวเก่านะครับ กันชนของตัวเก่าเนี่ยจะเป็นแนวระนาบเดียวกันหมดเลยครับทำให้เวลาคุณผู้ชมเนี่ย บรรทุกของหรือต้องการปีนขึ้นไปเนี่ยมันยากครับเพราะ step มันสูงขึ้นตอนนี้ทางนิสสันเนี่ยเขาออกแบบมาใหม่ครับมันมีระดับเป็นขั้นบันไดทำให้คุณลูกค้าเนี่ยปีนขึ้นไปเก็บของหรือ ใช้งานเนี่ยได้ง่ายขึ้นสะดวกสบายมากขึ้น อีกจุดหนึ่งครับผมที่ผมอยากให้คุณผู้ชมรู้เนี่ยครับคือตอนนี้ครับผมว่าเป็นกระบะเจ้าเดียวเลยก็ว่าได้นะครับมีระบบฝาท้ายผ่อนแรงครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูคุณผู้ชมลองสังเกตนิ้วผมดูนะครับผมสามารถเปิดได้แค่นิ้วเดียวเอง เห็นไหมครับ มันมีระบบผ่อนแรงให้ในตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายเนี่ยสามารถใช้งานได้สะดวกสบายขึ้นซึ่งทางนิสสันเนี่ยเขาเล็งเห็นถึงความสะดวกสบายของคุณลูกค้าเป็นหลักนะครับเลยใส่ option ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาให้ ด้านท้ายเนี่ยก็จะมีกล้องมองหลังให้ด้วย พร้อมเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับผม ซึ่งออปชันคันนี้ผมบอกจริงว่ามันเยอะมากกับราคาค่าตัวเขาเนี่ยซึ่งราคาไม่แพงเลย แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่ออปชันขนาดเนี้ยผมว่ามันคุ้มราคามากครับ และสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจรถกระบะออฟโรดแบบเต็มระบบนะครับ จริงๆมันยังมี roll bar ด้านท้ายนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่ความต้องการของลูกค้าครับ ลูกค้าท่านนี้เนี่ยเขาให้ทางทีมงานของเราเนี่ยออกแบบในการแต่งสไตล์ออฟโรดแต่ลูกค้าท่านนี้เนี่ยไม่ต้องการ roll bar ด้านหลังครับ แต่ลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่ต้องการติดตั้ง roll bar เพิ่มเติมเนี่ยเราสามารถทำให้ได้นะครับ ติดต่อมาได้เลยครับผม อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมว่าทางนิสสันทำออกแบบมาได้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับ ถึงมันจะเป็นจุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่ผมว่าเขาทางโรงงานนิสสันเนี่ยให้ความสำคัญกับจุดนี้มากครับ หูยึดของกระบะ liner ครับคุณลูกค้าลองสังเกตดูนะครับ ปกติรถกระบะโดยทั่วไปเนี่ยหูยึดเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณลูกค้าขนสัมภาระเนี่ยยกตัวอย่างเช่นของชิ้นเล็ก ๆ หรือกระดาษลังอะไรชิ้นเล็กๆเนี่ยหูยึดมันอยู่สูงเนี่ยเวลาคุณลูกค้ารัดเนี่ยมันไม่แน่นครับมันไหลถูกไหมครับแต่ทางนิสสันเนี่ยเขาเล็งถึงการใช้งานของรถกระบะจริงๆเขาจะมีหูยึดอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของเตี้ยของสูงคุณลูกค้าเนี่ยสามารถรัดได้หมดครับเห็นไหมครับว่าความสำคัญของจุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยทำให้มันมีคุณค่าขึ้นมาได้ ไฟท้ายของเจ้ารถกระบะนิสสันนาวาร่าตัวใหม่ล่าสุดคันนี้นะครับถูกออกแบบมาให้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Tube ช่วยในเรื่องของการส่องสว่างที่มันเยอะขึ้น ประหยัดไฟเยอะขึ้น ถ้าเปรียบเทียบกับตัวเก่าเนี่ยตัวเก่าจะเป็นหลอดไส้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เนี่ยมันบ่งบอกถึงความทันสมัยในปัจจุบันที่ทุกยี่ห้อจะต้องมีไฟท้ายแบบ แอล อี ดี หมดแล้วนะครับระบบกุญแจนะครับผมเป็นระบบ Keyless Entry นะครับใช้งานโดยที่แค่กดสัมผัสแค่ปลายนิ้วเท่านั้นเองครับผมจะลองสตาร์ทดูนะครับผม หน้าจอคันนี้เป็นระบบทัชสกรีน เจ็ด นิ้วนะครับผมมีฟังก์ชันอะไรบ้าง มีปุ่มเมนู ปุ่มโทร ลดแสง เพิ่มแสงนะครับผม บลูทูธคุยโทรศัพท์ผ่านบลูทูธเปิดเพลงผ่านบลูทูธ อีกฟังก์ชันหนึ่งครับที่ผมชอบกับเจ้าตัวนิสสันนาวาร่าคันนี้ครับมีกล้องรอบคันครับผมเห็นไหมครับ ลองสังเกตดูครับกล้องรอบคันนี้เป็นภาพฉายจากด้านบนนะครับเป็นภาพจำลอง มีกล้องรอบคัน พร้อมฟังก์ชันหมุนพวงมาลัยแบบเป็นแบบ Dynamic Guideline นะครับเขาก็จะหมุนตามเราครับ ทำให้การใช้งานเนี่ยเวลาคุณผู้ชมถอยจอดเนี่ยจะง่ายขึ้นแล้วแอร์นะครับผมที่สำคัญแอร์ผมชอบมากเลยครับเป็นแอร์แบบซ้ายขวานะครับแยกองศานะครับผมว่าเป็นรถกระบะที่ใส่ออปชันมาค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับผมมีโหมดแอร์ auto dual คันนี้มีระบบอ่า parking ด้วยนะครับระบบ parking เนี่ยบางครั้งเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะใช้งานมันไม่เป็นหรือใช้งานมันไม่เข้าใจครับจริงๆระบบเนี่ยผมผมชอบส่วนตัวผมชอบมากเลยนะครับ คือรถกระบะคันนี้มันเป็นรถกระบะยกสูงครับคุณผู้ชมเวลาคุณผู้ชมเข้าไปจอดรถในห้างหรือเข้าไปไปกลับรถหรือถอยรถอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่สถานการณ์ครับผมว่าระบบนี้มันช่วยได้เยอะนะครับยกตัวอย่างเช่นผมจอดรถอยู่ในห้างเนี่ยครับถ้าไม่มีระบบ parking เนี่ยซึ่งการถอยรถจอดในห้างเนี่ยมันแคบไปแล้วผมจะใช้ระบบ parking เนี่ยครับช่วยในการกะระยะครับ ระบบ parking เนี่ยมันจะช่วยเตือนระยะเราเวลาเราเข้าไปใกล้กับสิ่งกีดขวางด้านหน้าเนี่ยมันจะคอยเตือนเราเหมือนเซ็นเซอร์ด้านหลังเลยครับผมมันเพิ่มความปลอดภัยให้คุณลูกค้าได้เยอะขึ้นถ้าไม่มีระบบเนี่ยคุณผู้ชมลองสังเกตไหมครับยกตัวอย่างเช่น เอ่อผมเนี่ยขับรถคนเดียว แล้วระบบเนี่ยมันไม่มีระบบนี้ระบบ parking sensor นะครับผมจะต้องลงไปดูข้างหน้าเห็นไหมครับว่ามันใกล้หรือยัง แต่พอระบบเนี้ยมันช่วยเตือนเราครับ มันเพิ่มความสะดวกสบายกับลูกค้า แถมยังเพิ่มความปลอดภัยให้คุณลูกค้าอีกครับ นิสสันเขาให้มาครบหมดเลยนะครับ ทั้งกล้องหน้ารถ กล้องรอบคัน ระบบ parking sensor ครบทุกอย่างครับ จุดช่อง ยู เอส บี เรามาดูกันครับว่ามันมีกี่จุดนะครับ อันนี้จุดแรกนะครับ จุดที่หนึ่ง จุดที่สองอ่าที่สำคัญครับผม ผมว่าเป็นกระบะเจ้าแรกเลยนะครับ ก็ว่าได้คือมีระบบนี้ครับ ระบบชาร์จแบบ Type C นะครับ เป็นระบบ fast charge นะครับ ระบบชาร์จแบบ Type C อ๋อปกติเนี่ยมันจะอยู่ในรถพวกรถเก๋งหรือว่ารถพรีเมียมต่างๆนะครับ แต่รถกระบะนิสสันนาวาร่าตัวใหม่เนี่ยให้มาด้วยนะครับคุณผู้ชม เกียร์นะครับเป็นระบบเกียร์แบบหก speed นะครับอ๋ออยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า เกียร์หก speed พวงมาลัยนะครับ ถูกปรับเปลี่ยนมาใหม่แล้วครับ เป็นพวงมาลัยแบบเพิ่มความหรูหราขึ้น เป็นพวงมาลัย สาม ก้าน มี Cruise Control ให้ด้วย ระบบเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุ เปลี่ยนโหมดฟังก์ชันวิทยุเป็น เอฟ เอ็ม เป็น ยู เอส บี ได้หมดเลยนะครับ ฟังก์ชันพวกนี้ พับกระจกไฟฟ้านะครับผม ครบหมดนะครับฟังก์ชัน หน้าจอเป็นแบบอนาล็อกนะครับผม ไฟสีขาว อีกจุดหนึ่งนะครับผมที่ผมชอบมากเหมือนกันครับ ไม่คิดว่ากระบะสี่ประตูยกสูงเริ่มต้นเนี่ยจะมีมาให้นะครับ กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ปกติกระจกตัดแสงอัตโนมัติเนี่ยมันจะอยู่ในรุ่นพี่ของเขาครับ รุ่นเทอร่านะครับ ราคารถล้านกว่า แต่ตอนนี้แปดแสนกว่าครับ มีกระจกตัดแสงกันแล้วครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ เป็นเบาะนะครับ คุณผู้ชมลองสังเกตดูครับ จับเจ้าตัวกระบะคันนี้นะครับ เบาะเนี่ย คล้ายๆกับ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ เห็นไหมครับ ดูลายเบาะนะครับ เหมือน Pro โฟร์ เอ็กซ์ เบาะเนี่ยสวยมากนะครับ ผมมีลายแถบตัดด้วย two-tone ดำตัดเทา เห็นไหมครับ เหมือนกับ Pro โฟร์ เอ็กซ์ เลยครับ แค่ไม่มีโลโก้ Pro โฟร์ เอ็กซ์ แค่นั้นเอง เดี๋ยวผมอยากให้คุณผู้ชมดูอีกจุดหนึ่งครับ ด้านท้ายผมว่าเป็นด้านท้ายที่กว้างมาก เดี๋ยวผมจะลองนั่งดูครับ เอาตามสรีระผมก่อนนะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนี่นะครับ กว้างคือเดินทางไกลหรือว่าจะใช้งานในชีวิตปกติประจำวันเนี่ยสบายมากไหมครับ นี่มีที่ยืดขาด้านใต้เห็นไหมครับ สบายมากเบาะนั่งสบายครับ กระชับตัว มีแอร์หลังให้ด้วยครับสองช่อง คันนี้ ไม่ต้องกลัวว่าจะคนหลังแถวตอนหลังจะร้อนแล้วครับ มีแอร์เลือกได้ด้วยครับ แถมมีที่ชาร์จแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับผมอีกจุดหนึ่ง ยู เอส บี ช่วง headroom ก็กว้างสบายครับผมนี่ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ช่วง headroom เนี่ยยังเหลืออีกเยอะเลยครับ เพราะฉะนั้นอ่ะ เอ่อร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบห้า ผมว่าสามารถนั่งได้สบายเลยครับ ตัวใหญ่ตัวเล็กสะดวกสบายหมดทุกอย่างครับผม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับการรีวิวกระบะเจ้าตัวนิสสันนาวาร่ายกสูง สี่ ประตูคันนี้รุ่น E นะครับผมกับที่ผมตกแต่งไปให้ลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กแบบออฟโรดสติกเกอร์ที่คาดแบบออฟโรดแล้วก็ออปชั่นต่างๆของเจ้าตัวรถกระบะนิสสันนาวาร่าคันนี้ครับชอบกันไหมครับผมอยากเป็นเจ้าของกันไหมครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจหรือชอบนะครับลอง inbox สอบถามเข้ามาได้นะครับคันนี้เนี่ยใช้ตังค์แค่นิดเดียวเองครับผมหลักหมื่นครับผมสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ชอบนะครับลอง inbox สอบถามนิสสัน JMC มาได้นะครับ เดี๋ยวทางทีมงานเราเนี่ยไม่ว่าจะอยากแต่งแบบไหนครับออฟโรดแต่งซิ่ง สไตล์อเมริกันอะไรก็แล้วแต่ครับทางทีมงานเราจัดให้ได้หมดครับอย่าลืมนะครับผมคิดจะออกรถนิสสันอย่าลืมคิดถึงนิสสัน JMC นะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานนิสสัน JMC ทุกคนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ